สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวนน้อยหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้กำลังบานค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เข้าหน้าร้อน เดือนนี้เป็นเดือนที่ร้อนที่สุดเนาะค่ะเนาะ เดือนหน้าก็แม่นเดือนที่ร้อน Juli กับ August องุ่นดกดกปีนี้ ดอกลิลลี่ สีสดสวยเลยค่ะ ดอกลิลลี่นี่งามอีหลี แต่เสียดายที่ว่ามันบานมื้อต่อมื้อเนาะ มันบ่บานโดน นี่ เห็นบ่ อันซุมที่บานเมื่อวานนี่ก็ยุบไปแล้วนะ ทานตะวัน เบิ่งพี่น้อง เมื่อกี้นี่ตัดอันผักชีชีไทยนะคะพี่น้องคะ หรือว่าผักหอมป้อมบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เฮ็ดแนว ตัดไปเมื่อกี้นี่ก็เลยคิดได้ก็เลยถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมันสิเฮ็ดแล้วๆ เนาะค่ะเนาะ ค่อยได้ถ่ายอีกใหม่ ก็เลยไปหยิบโทรศัพท์มาแล้วก็นี่แหละค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งความคืบหน้าของสวนนี่เป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ดอกอันตาเลี่ยนกำลังบานสีเหลืองเนาะค่ะเนาะ นี่ เริ่มบาน กับดอกสีแดงเขาก็ผลิค่ะพี่น้องค่ะ ยังเป็นจุ่มอยู่ ส่วนอันนี้ก็บานก่อนหมู่ สีนี่บานไปก่อนหมู่เลย มันงามอีหลี ดอกตาเลี่ยนเนี่ย หรือว่าดอกรักเล่ มันมีหลายสีเนาะค่ะเนาะ ดอกอันนี้มีหลายสี อันนี้เป็นสวนน้อยหน้าบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ย <laughs> ยากหลาย เฮ็ดอันนั้นอันนี้ เบิ่ง <laughs> เมื่อกี้นี้ เก็บเอาแนวต้นบักซีไทยนี่ล่ะ ชีไทย ผักหอมป้อมนะคะเนาะ บัดนี้มาพ้อกระเทียม <laughs> เบิ่งพี่น้อง นอนแปเองเหลงอยู่กับพื้น อันนี้เพิ่งขุดมานะคะเนาะ ขุดมา นี่แหละ ขุดกระเทียมนี่แหละ ก็เลยคิดพ้อ เออ ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ ซั่นดอก ถ้าพี่น้องผู้ใดอยากฮู้อยากเห็น อยากรู้ว่าไมลี่ไปฮอดตอนใดแล้ว ไปจั่งใดแล้วสวนเนาะค่ะเนาะ นี่ พี่น้องเห็นบ่กระเทียม นอนแปลงแรงอยู่ นี่ตามพื้นนี่กระเทียมค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่ฝั่งทางนี้ก็แม่น เดี๋ยวมื้อนี้สิเก็บกระเทียม เบิ่งนะ ถ้าแม่นอันนี้มันผุมันพังไปนี่ก็สิบ่รู้เด้อนะคะ ว่าเป็นต้นกระเทียมเนี่ย เฮาบ่ทันได้เก็บกระเทียม ลืมข่าวไป ยากหลาย แฟนกับพุ่น ไปครัว ไปเทอราปี แบบว่าไปไอ้มือเรานะคะ พี่น้อง ข้างซ้าย เราบ่ได้อันความรู้สึกมือเรานะ เป็นรอยนะคะ พี่น้องคะ มันมีความรู้สึก เพิ่นนี่ไปหาหมอ เพิ่นก็เลยส่งไปอันที่บำบัดนะคะ พี่น้อง ประมาณ 3 อาทิตย์ ก็ไปได้เกือบอาทิตย์ละ เกือบอาทิตย์ละ ก็อยู่บ้านผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็แล่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็นี่ล่ะ มื้อนี้ก็เลยว่า เห็นในผักมันอันเริ่มแห้งแล้ว ก็เลยว่าสิมาเก็บ เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็สิเป็นอันอากาศบ่ค่อยดี ก็ย้านมันอันขึ้นรานะคะ พี่น้อง วันนี้ก็เลี้ยว นี่ไม่ค่ะพี่น้อง นี่นอนอยู่นี่คือกระเทียมทั้งนั้นเลยนี่ เกือบลืมเก็บเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาเก็บเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เก็บให้มันแล้วซะ เพราะซั่นมันก็สิอยู่นี่ แล้วก็ลืมคาวไป ก็บ่ได้เก็บอีก ก็สิแตกหน่อขึ้นมาอีกใหม่ล่ะ เฮาก็สิเอาเก็บไปแล้วก็พอปลูกอันใดได้เฮาก็ปลูกเบิ่งนะ ก็สิ <laughs> มันก็จนสิได้ขึ้นมาอีกใหม่รอบนึง อ่ะ เดี๋ยวเก็บกระเทียมก่อนนะคะเนาะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งข้าวโพด เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้าวโพดแป๊บนึง นี่ เมื่อวานนี่ต้มกิน นี่ อันนี้เก็บไปแล้ว เมื่อวานนี่ต้มกินไปสองฝัก อันนี้ก็หักไปแล้ว นี่ นี่ พี่น้อง มีแต่ฝักใหญ่ๆ นี่เลย ที่เขาปลูกกันนะคะเนาะ พอได้กินเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย ก็พอได้กิน ฝั่งทางพุ้นอีกไหม นี่ อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว ส่วนอันนี้เป็นฝั่งทางนี้เป็นข้าวโพดหวาน แซ่บหวานหอมดีดี พริกหยวกเฮาก็เบิ่งพริกหยวกในสวนน้อยหน้าบ้านเรา อุ้ย ปาปริก้า ปาปริก้าแบบยาวนะคะพี่น้องคะ นี่เขาเพิ่งเริ่มเป็นหน่วยนะคะเนาะ ถ้าอากาศดีเขาก็สิใหญ่เร็ว เดี๋ยวว่าสิเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ให้เขาใหม่อยู่ ฝั่งทางนี้เป็นจั่งใด เบิ่งดอกบานชื่นหน้าบ้าน เบิ่งเห็นบ่ อันนี้เป็นบ่มีสั้นเด้ค่ะนี่ นี่บ่มีสั้น เป็นดอกบานแล้วก็บ่มีสั้น มีสั้นเดียว เบิ่งอันนี้บัดนี้นะ นี่ ก็ยังสิมีสั้นขึ้นมา มีหลายหลายอย่างค่ะพี่น้อง อยู่ในซองเดียวกันเนาะ ก็ว่ามันก็หลายอย่าง หลายชนิด นี่ก็ปาปริก้า พริกยาว พริกหยวกยาว ตำแจ่วบักพริกดิบเนาะค่ะเนาะ ใส่ แต่ว่าพริกอันนี้มันบ่คือพริกไทยเด้อค่ะพี่น้อง อยู่เมืองไทยมันก็สิเผ็ดหน่อยหนึ่ง อันนี้มันบ่เผ็ด แต่ว่าเฮาก็สิเอาพริกไทยคั่ว แล้วก็เอาพริกไทยหรือว่าจี่เอาพริกไทยเม็ดน้อยนะคะพี่น้อง พริกจินดา อีหยังเสีย ใส่แจมไปนำเนาะค่ะเนาะ มันก็สิได้กินตำแจ่วบักพริกสดๆ คุ้ยข้าวเหนียว ทอดไข่เนาะค่ะเนาะ บุ้ย นี่แหละค่ะ สวนน้อย สวนน้อยเฮา <laughs> เมื่อวานนี่แกะเบิ่งมันแก่หรือยัง แกะเบิ่ง โอ้ มื้อนี้ขึ้นมาตั้งหลายพี่น้องเอ๋ย นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือก็น่าสิเต็มฝัก มื้อน่ากินได้ มื้อน่าสิกินได้ ผักนี่ป้อมได้ดี เป็น ผักนี่ป้อมได้ดีนะ แกะเบิ่งกันนะ มันแก่ยัง แกะเบิ่งกันนะ แก่ยัง แก่บ่พี่น้อง พี่น้องคิดว่าแก่บ่ นี่ มีเม็ดอยู่ แต่ว่ายังบ่ได้แก่ มื้ออื่นมื้อฮือสองมื้อน่าสิกินได้ อุ้ย ดีใจ ข้าวโพดปีนี้อย่างงามเลยค่ะพี่น้อง ปุ๋ยขี้ไก่ เป็นยังไงล่ะคะนี่ ปุ๋ยขี้ไก่เรา ปุ๋ยหมักขี้ไก่เรา หมักไว้อาทิตย์หนึ่งก็มาใส่ได้ 4 มื้อ 5 มื้อก็มาใส่ได้ ถ้าแดดดีๆ อากาศดีๆ ร้อนคือเมืองไทยนี่เป็นไว องุ่น ชื่นใจมากเลยสวนปีนี้ ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วนะคะเนาะ นี่ เห็นบ่ นี่ละ อ่ะ เก็บกระเทียมต่อก่อนเด้อค่ะเด้อ เก็บกระเทียมต่อก่อนเนาะค่ะเนาะ เก็บแล้วแล้วค่อยมาเบิ่งกันอีกใหม่เทื่อนึงว่าได้หลายปานใด ค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้อง เก็บแล้วแล้วนะคะเนาะ เบิ่งกระเทียมของเรา กระเทียมเราปลูกเอง ได้หลายอยู่ด้วยค่ะเนี่ย ได้เป็น 2 กิโลอยู่ แต่ว่าบ่น่ากินเลย เดี๋ยวเอาไปล้างดีกว่า เอาน้ำฉีดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอาไปล้างบ้าน ไปล้างบ้าน ไปวางอันไว้แล้วก็น้ำฉีดดีกว่า หรือจั่งใด นี่มันบ่เป็นตากินแหม แล้วจะมันสวยงามอีกนิดนึง บ่รู้คือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่ แต่ว่าที่แน่ๆ ภูมิใจ ภูมิใจที่ได้มีกระเทียมไว้กินเอง ปลูกกระเทียมไว้กินเองเนาะค่ะเนาะ นี่ ปลูกผัก ปลูกกระเทียม อะไรที่เรากินก็ปลูกลงไป นี่ก็ได้กินหลายคาบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง นี่หมูทอดกระเทียม หรือว่ากระเทียมเจียวก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ ไปใส่ก๋วยเตี๋ยว จั่งใด เอาไปล้างดีกว่า เพราะมันยังชื้นๆ อยู่ เดี๋ยวน้ำฉีดๆ เดี๋ยวมันก็ออก เราคิดว่านะ มันยังชื้นๆ อยู่นะ เอาน้ำฉีดๆ มันก็น่าจะออกนะคะ พี่น้องนี่ เห็นบ่ ถ้ามันแห้งแล้วมันสิขีดบ่ออกเนาะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ เห็นบ่ นี่ เนาะ เพราะว่าถ้าเอามาลอกเขาก็ มันเปียกไหม ให้เอามาลอกก็ต้องเก็บลอกอีกไหม ถ้าเอาน้ำฉีดนี่ก็ใช้เวลาบ่โดน เขาก็ฉีดแล้วแล้วนะ คิดว่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเอาน้ำฉีดดีกว่า ได้เคิ่งคุ ประมาณ 2 กิโลได้ค่ะพี่น้อง 2 กิโลได้ ตอนนี้เราก็ได้มาหลังบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเทลง เทลงแล้วก็นี่ล่ะ ลองเอาน้ำฉีดเบิ่งดูค่ะเนาะ พี่น้อง น่าจะโอเคอยู่ น่าจะโอเคอยู่ นี่เลย โอ้ย ก็ลืมคาวเนาะค่ะเนาะ กระเทียมเฮาลืมว่ามันก็หลายอยู่เด้เนี่ย ได้กิน สำหรับครัวน้อยๆ ก็ได้กินโดนอยู่นะคะเนี่ย เฮาบ่แม่นครัวใหญ่ เฮาครัวน้อยๆ ก็ได้กิน โอ้ โดนเติบนี่ ยิ่งเป็นกระเทียมบีโอที่เฮาปลูกเองแล้วนี่ แฮ่งแต่ พี่น้องเอ้ย ซื้อเขานะ ครึ่งกิโล 16 ยูโรเลยค่ะ พี่น้องค่ะ กระเทียมบีโอ อยู่สปานะ อยู่อันออสเตรียในสปาเนาะค่ะเนาะ เป็นพวง เพิ่นเฮ็ดมาเป็นห้อย มาเป็นพวง พวงละครึ่งกิโลนี่ล่ะ 16 ยูโรค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นถูกๆ นะคะ กระเทียมบีโออยู่นี่ ทีนี้เขาก็น้ำฉีดแล้วเขาก็เอาไปตากให้เขาแห้งนิดนึง สะเด็ดน้ำนิดนึง แล้วทีนี้เขาก็เอาไปเก็บอันที่แบบว่าดำๆ ออกนิดนึง แล้วเขาก็เอาไปวางไว้หม่องใดหม่องหนึ่ง น่าจะไปไว้ในเคล่าได้ เคล่าหรือหม่องใดหม่องหนึ่งที่มันร่มๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าต้องตากให้เขาแห้งก่อนนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาสิขึ้นราเนาะค่ะเนาะ ไมลี่ก็เฮ็ดจังซี่แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้มันสะอาดเนาะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ เริ่มสะอาดแล้วนะ นี่เห็นบ่ นี่มันก็หัวใหญ่อยู่ หัวน้อยก็มี หัวใหญ่ก็มี ในส่วนที่บ่ถืกน้ำมันก็ดำเสีย เดี๋ยวไมลี่สิจับมันแล้วก็เฮ็ดไปทีละหัว หัวใดที่สกปรกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮ็ด เอาน้ำฉีดให้มันสะอาดก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ฉีดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ เป็นจั่งใดคะ <laughs> ดูดีขึ้นมานิดนึง บางหัวก็ดำอยู่ ก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่ามันก็ดำแบบว่า ดำขี้ดินโอบจั่งซี้ ถ้าเฮาแกะออกนะคะเนาะ นี่ ถ้าเฮาแกะออกข้างในมันก็ยังสีขาวอยู่นะคะพี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ มันก็ยังขาวอยู่ เฮาก็แกะออกหน่อยนึงเอา ก็บ่เป็นหยัง นี่ ก็กระเทียมในสวนเฮาที่ได้นะคะเนาะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เฮาเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ เก็บเมล็ดพันธุ์ของปีนี้ไว้ ยังเก็บบ่ทันได้หมดค่ะพี่น้อง ส่วนที่เขาแห้งแล้วก็ได้เก็บมา นี่เป็นต้นนั่นผักชอย ผักชอย อันนี้ก็เป็นผักซีลาวเนาะ ก็ได้ทยอยแห้ง เขาก็เก็บมาค่ะพี่น้อง ไว้ถ้าปลูกปีหน้า แล้วก็ชีไทย นี่แหละค่ะ ไว้ปลูกปีหน้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาประหยัดได้เฮาก็ประหยัดค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเอามา นี่ถ้าไปซื้อเพิ่นก็หลายตังค์อยู่นะคะพี่น้อง ถ้าไปซื้อซองหนึ่งนี่ ซองละ 2 ออย 3 ออยนี่ ก็ได้แค่นิดเดียวนะคะพี่น้อง ก็ใดๆ เฮาได้ปลูกแล้ว เฮาก็ปล่อยมันต้นสองต้นสามต้น ให้มันเป็นแนวเป็น นั่นล่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์ของเฮาไว้สืบพันธุ์ในปีต่อไปเนาะค่ะเนาะ สิบ่ได้ซื้อ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไมลี่ก็ต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเนาะ ก็ขอให้พี่น้องมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีความสุขกับการทำสวนเนาะค่ะเนาะ อยู่กับไก่กับสวน ชีวิตมีความสุขดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย